รีวิวมือถือ Samsung รุ่นใหม่ล่าสุดบทยุคถ่ายรูปกล้องใครคนนั้นรอด เพราะนี่คือ Samsung Galaxy S25 Ultra ที่สามารถลดหย่อนภาษีกับโครงการ Easy e-Receipt สูงสุดถึง 30,000 บาท วันนี้IntrendChiangmai จะมาทดสอบถ่ายคอนเทนต์กับมือถือรุ่นนี้กันครับ อย่างแรกคือดีไซน์ขอบจอบางลง มุมเครื่องโค้งมนมากขึ้น จับถนัดง่ายขึ้นครับ และมี AI Agent ผู้ช่วยส่วนตัวด้วยนะ
สรุปเนื้อเรื่องวิดีโอนี้ให้หน่อย
นี่ AI เขาสรุปได้ใจความดีมาก ๆ และกล้องถ่ายรูปมีโหมด Best Face นี่จอมกับบีบตั้งใจถ่ายแบบหลับตาให้ดูเลย ปรากฏว่าสามารถเลือกหน้าตาที่ดีที่สุดตอนหลังได้ครับ นี่จากหลับตาเป็นลืมตาโคตรเจ๋ง อีกทั้งยังให้ความละเอียดของกล้องมากสูงสุดถึง 200 ล้านพิกเซล ได้ภาพคมชัดอย่างสวยเลยครับ อีกทั้งยังมีเลนส์ซูมที่สามารถซูมได้ใกล้มาก ๆ จริง ๆ มันใกล้กว่านี้อีกนะทุกคน แบบว่าสามารถเอาไปถ่ายคอนเสิร์ตได้อย่างชิลๆเลยครับ และในส่วนของระบบเสียงนั้น
สวัสดีครับ IntrendChiangmai วิดีโอนี้ถ่ายโดย Samsung S25 ครับ
IntrendChiangmai มาบอกโปรดีๆ เมื่อจอง Samsung Galaxy S25 Series กับ AIS จะเครื่องเปล่าหรือเครื่องพร้อมแพ็คคุ้มกว่าที่ AIS จองปั๊บรับ 3 up up ที่ 1 เครื่องใหม่สุดจึ้งนำเครื่องเก่ามาแลกใหม่ลดเพิ่มสูงสุด 15,000 บาท up ที่ 2 ความจุจัดเต็ม 2 เท่า และ 3 up ประสบการณ์ Entertainment จัดเต็มฟรีแพ็กเกจ Play Ultimate และยังได้รับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกสำหรับใครที่มี AIS Point แลกเป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 5,000 บาท อีกทั้งยังได้รับสิทธิ์ซื้ออุปกรณ์อื่นๆของ Samsung และสามารถลดหย่อนภาษีกับโครงการ Easy e-Receipt AIS เขาให้โปรดีขนาดนี้ Samsung Galaxy S25 Series รอให้คุณไปจับจองที่ AIS อยู่นะครับ